MU-X สเปคเอิญสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเอิญเอิญนะคะ วันนี้ก็เอารถสายครอบครัวนะ เป็นแบรนด์หลักนะจ๊ะ คันนี้ Isuzu MU-X เครื่อง 3.0 เกียร์ออโต้ปี 2013 นะคะ เป็นตัว VGS DVD ตัว Navi นะคะ เดี๋ยวดูหน้าเครื่องเลย บอดี้เดิมๆนะคะ แจ้งไว้ก่อนว่าเป็นรถบ้านๆเลยทำความสะอาดมาแบบดีมากเจ้าของเดิมนะคะ น็อตไม่มีการถูกแกะถูกขยับนะ แล้วก็หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ยางเป็นยางบริดจสโตนติดมาจากรถขายแบบนี้นะ ราคาขายอยู่ที่ 639,000 ค่างวด 11,400 นะจ๊ะ ราคาฟรีดาวน์นะ มีหน้าจอให้เกียร์ออโต้นะคะ เบาะสีครีมรอบคัน เลขไมล์จะอยู่ที่150,000พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วก็ เอ้ย250,000อ่ะ แล้วก็ประตูเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ข้างหลังก็จะมีแอร์แล้วก็มีจอให้เนาะ ตามสไตล์นะคะทิวลิปเลย ข้างหลังก็จะมีบล็อกแม่แรง แล้วก็เบาะพับได้นะคะ แบบนี้ อันนี้คือพับลงไปแล้วเนาะ แล้วก็คันนี้จะมีกล้องถอยนะ ติดจากตัวรถมา คันนี้ส่วนลด20,000นะคะ จะอยากได้อยากซื้ออยากจัดอยากจองนะคะลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดด้านล่างโทรทักมาโทรมาได้เลยต่างจังหวัดทำส่งได้ถึงที่ส่งได้ถึงบ้านจ้า